โอ้ย บักหลาไปหนักด้วยนะหันนำบ่แม่นพอดีกับอันนี้บ่ จักแล้ว บางเทื่อเจ้าบัตรเจ้าเอา มีมาก็มี
ต้นจิก
โดย โอ้ 48 4 เมตร
เดินสี่
ไม้จิกนี่
โอ้
ทน
ทนกว่าหมู่แล้ว
แข็งแกร่ง ปลวกก็บ่
อยากซ้ำกับไม้บกเลย
โดย โดย ให้เพิ่นไปส่งเนาะ กะถ่าลุ้นถ่าชมนำกันเลยเนาะ
จักผู้ใดสิโชคดี
เพราะว่าเฮามาจ่ายเงินไว้ก่อนเนาะ ย้านไม้เพิ่นหมด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมาพบพ้อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ฮ้านขายไม้เนาะ มื้อนี้ก็โดย มื้อนี้ก็พากันมาซื้อไม้เนาะ ก็มากับบ่าวจะม่ำ แล้วก็สาวหลาใหญ่กับน้องโตโน่เพิ่นเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาซื้อไม้อยู่ฮ้านเก่าเนาะ เส้นเก่าเส้นเคยอยู่บ้านธาตุอีหังเนาะ โดยเดี๋ยวเฮาสิมาซื้อไม้ให้ไผ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ว่าไม้ตัวนี้สิเป็นของไผเนาะ โดย ไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะ โดย อันนี้ก็แม่นชื่อฮ้านเพิ่นเนาะ
ฮ้านภูวง
ฮ้านภูวงขายไม้แปรรูปเนาะ อยู่บ้านธาตุอีหังเนาะ โดย
ท่านใดสนใจก็ติดต่อ
ทางแม่ค้าเพิ่นก็กำลังเสริมสวยอยู่ <laughs> สบายดีบ่าวจะม่ำ
โดย สบายดี
สบายดี <laughs> ตอนนี้ก็ถ่าแม่ค้าเพิ่นเสริมสวยก่อนเนาะจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิให้เพิ่นจดรายการไม้ให้เนาะ <laughs> ไอ้โตโน่สบายดีลูก
ไอ้โน่สบายดีก่อนลูก
สบายดีป้าลุงไว้
ป้าลุงก่อนลูก
มื้อนี้สาวหลาใหญ่ใส่แว่นมื้อนี้
สบายดีอ้าย
สบายดีลูก
พี่ สบายดีนะแม่
สบายดีก่อนแม่ ฉันจะบ่ได้กินขนมใด
อานนท์บ่ได้มาเนาะมื้อนี้ ทางฮ้านแม่เพิ่นก็มีไม้หลากหลายเนาะ มีไม้หลายอย่างหลายชนิดเนาะ โดย มีวงกบกับบานประตูนำเนาะแม่เนาะ
เออ มีครบเบิด
โอ้
บ้านคู่เจ้าก็มีบ่
ฮะ
บ้านคู่เจ้า
บ้านอัดเข้ามานี่
เนี่ย
มี
คู่หนึ่งเท่าไหร่อะ
โน่นนี่ก็คู่เดียวแล้วมันอยู่ในเมือง
เพราะว่าเฮา
ไม้ลาวก็อยากหมดเลยเนาะ ช่วงนี้ไม้ขาดเนาะ ทางแม่ค้าเพิ่นว่า
โดย โดย สบายดีสาวหลาใหญ่ สบายดี สบายดีเด้อแม่
โอ้ย สบายดี
แม่เป็นงามเนาะ สนใจเพิ่นอยู่
แม่ก็งาม งามกับของ
ช่วงนี้ไม้ขาดบ่แม่ คือได้ยินเจ้าเว้าเมื่อกี้นี่
เออ
ไม้แม่ก็มีแต่โตงาม
งามนี่ไม้นี่งามนี่โตยาว
อันนี้ไม้ยังแม่อันนี้
อันนี้5 คูณ 10 ยาว 6 เมตรลูกเห็นบ่
5 คูณ 10 โอ้โดย
ซื้อจึงดูจริงลิงอยู่
โอ้โดยโดย
ธรรมดาไม้ยาวนี่มันโคตรแห้ง
ไออันนี้ซื้อไม้ยังนะ
ไม้ย่างลูก
ไม้ย่างบ่ คือไม้แป้นนี่ได้สมัยไม้ยังอันนี้
ไม้แป้นนี่ก็มันเป็นไม้แป้นไม้บาก
ไม้
ไม้ย่าง
ตัวนี้ไม่บาท
โอ้อันนี้จักแมตร4 เมตรบ่
4 เมตร
โอ้โดยโดย
ต้นอันตัวแดงนี่ไหมยังนี่ไหม
ตัวแดงน่ะไม่แค้นลูก
ไม้แค้น ประเภทเป็นไม้อันนี้ไม้ดูบ่มีบ่แม่มีคือกันบ่
โอ้ยลูกหล่ะเอ้ยไม่อยู่นะมันหาบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่หายาก
หายากแล้วก็แพงพร้อมเลยเนาะแม่
แพงราคาก็แพง
โอ้ โดยโดย
มันบ่คืออัน
ไม่เพิ่นก็มีทั้งไม้มัดไม้แป้นเนาะหลากหลายครบหมดเนาะ ทางง่าย
มื้อนี้ก็มาซื้อไม้ไว้นำแม่ค้าเพิ่นเนาะให้เพิ่นเอาไว้ให้
ต้องลม
ซื้อไว้ได้มันหมดปะก็ได้มีก็ได้สเต็กนะ
<laughs> โดย ซื้อไว้ จักไผสิเป็นผู้โชคดีกันยังบ่ฮู้เนาะถ้าให้ FC ได้ลุ้นได้ชมนำกันเลยเนาะ
ไม่มัดไม่แป้นไม่ยังครบเบิดเนาะ
ช่องลมนี่ได้สมัยอันเท่าใดช่องลมนี่
สี่แปดแปดไม่เครื่องลูก
ฝากห้านแม่เพิ่นในเด้อเนาะทั่วสวรรณเขตเนาะท่านใดสนใจเขตดงนคำนครไกรสอน
บ้านธาตุบ้าน
ติดต่อเพิ่นได้เนาะเบอร์โทร
บรรทัด
โพนชิม
เดี๋ยวบัตรจำนำจะปักหมุดให้
บรรทัดได้บ่แม่นดงนะคะ
บรรทัดอะไรนี่เขต บรรทัดนั่น
<laughs> โดย
ไม่หลากหลายเลยยังวะไม่มัดไม่48 5 คูณ 10 48ไม่แป้นครบหมด
แปด แป้นฟ้าแป้นปูมีหมด
แป้นปลาแป้งปูก็มี
วงกบบาประตูก็มีครบ
บ้านประตูทางอันแม่ขายบ้านหนึ่งเท่าใดแม่
มันไม่แค้นเนาะแม่เนาะ
เออไม่แค้นบ้านหนึ่ง 600,000ลูก
ไม่แค้นนั่นน่ะ
บ้านหนึ่ง600,000โอ้แพงอะไร
อัน บ้านประตูใหญ่เฮาหาจักแมตรนะ
มันต้องได้สั่งทำเป็นพิเศษนะ
เจ้าต้องแทก ตั้งเครื่องพิเศษของมัน
ประตูข้างใน
อ่ะมีสั่งพิเศษอีกบ่
มันมีมันพ่วงเอง บ่ห้านแม่บ่มีหรอกประตูใหญ่มันต้องอยู่ในเมือง
เออ
เดี๋ยวส่งไอ้พวกเอ้ยแซงพาไปบอกอยู่เบื้องซ้าย
แม่คือบ่เอาพากระแตมาขายนำแม่ มื้อหน้าก็มาขายแหน่มื้อหน้าก็
มาถามเลยโดย
<laughs>
อ่านก่อนเอาเบอร์พวกแขกไว้ผัดตักไปเฮ็ดเหียอยู่ไส
โอ้ บัดอยู่ใกล้ผัดบ่มีพากระแตเนาะมีแต่ว่าแล่นไปหลักแปดบ่ได้ก็ <laughs> ถ้าแม่เอามาขายก็ได้ขาย
อยู่ใกล้เอง
มื้อหน้าสิเอามาขายลูก
อยู่ได้นี่แม่
ลองเบิ่ง
โอ้
มันถือคนบ่ได้นะ
เนี่ยว่าเพิ่น
โอ้
ในหาบนว่างก่อน
สั่งก็ให้มันมีนะ
แม่นแม่นถือแล้ว
เพิ่นสั่งเพิ่นถามก็ให้มันมี
เฮาก็ เฮ็ดคอกมันไว้ต่างหากแม่คอกพากระแต บ้านเฮาเอิ้นคอกบ่หรือว่าอิหยังนะ
สร้างไว้
โดยสร้างไว้พากระแตเนาะสร้างไว้เครื่องแบบนี้ โปรโมทร้านแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่ามาหลายเทื่อโปรโมทให้เด้อแม่เพิ่นว่า <laughs> โดย
โอ้มาหลายครั้ง
แป้นนี่มีแต่ไม้เนื้ออ่อนนะแม่เนาะ
โดยเนื้ออ่อนเนื้อแข็งไม่แข็ง
โดย
ไม่เนื้อดีก็มีแต่
ไม่แค้นกับสิแพงแน่เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่เกิดมาสะดวงกันยังบ่เคยเห็นไม้แค้นซ้ำจักเป็นต้นแนวใด <laughs>
ต้นคือไม่แข็งนี่แล้วลูก
แกนมันก็เหลือง คือไม่แกนเหลือง เนี่ยครับ
เอากระจิมาจ่ายเงินเนาะ
เมื่อกี้นี้ทางแม่เพิ่นเห็นสะดวกมาจอดรถเพิ่นก็ย่างมาเลยเฮือนเพิ่นก็อยู่ในบ่ได้โห
โอ้แม่ปลูกผักพอได้กิน
อยู่ทางนอกก็ขี้ฝุ่นเนาะแม่เนาะ
อืม
ว่าอยู่นอกนี่ก็ขี้ฝุ่น
โอ้แม่บริติดกล้องไว้
ติดนะได้กองเนาะ
ใช่
เห็นบ่น่ะ
เด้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 
เออ
ตัวลูกสองหน้าคู่ตาบังหลักนู่นน่ะ
มีกล้องวงจรอีกเนาะ โอ้หน้าทางก็มีได้กล้องแล้วพุ่นน่ะ
บ่ใส่บ่ได้ดอกเพราะว่าบ่มีไผเผาเนาะแม่เนาะ
แม่ค้าอยู่ในเด้
แม่ค้าก็อยู่ใน
อยู่ในแล้วลูกว่ายังไม่ขี้ฝุ่นหลายทางเฮา
บ้าน
อดเอาแม่พี่หนาก็ได้แล้ว
คันมันมีเป็นทางดำแม่ก็มานั่งเข่าแล้วเนาะ
ก็บ่ฮอดปีหน้าบ่จ๊ะ
มันสิฮอดหน้าพ้นเพิ่นสิเฮ็ดบ่
เฮ็ดมันบ่ได้โดนดอกนี่น่ะ
บางทีเพิ่นก็มาแทกไว้เด้มาส่องกล้องไว้
ไม่ก็แม่เราให้ซื้อของง่ายเด้มันบ่พอ ก็เขียนบิลต่างหากบ่
บ่ฮู้นำเจ้า เจ้า
เลี้ยงก็หาก็ได้
เออเขียนต่างหากก็ได้
เขียนบิลต่างหากก็ได้
เอาบ่พอไม่48นะ สามโต พอไม่สิตัดใส่กันนะ
สามโตหาเม็ดบ่โอ้ยบักหลับไปหนักด้วยนะหันน้ำมันแม่นพอดีกับอันนี้บ่
แม่ <laughs>
แรกแล้วต้องเสียเจ้าบัตรจะเอาหรอมันมีมากก็มี
อันนั้นจะโตกว่าแม่
โดย
ให้เฮาก่อน
24นี่นะ
สาม
เจ้าก็ให้เฮาก่อนแต่สามตัวเนาะ
สี่ เจ็ดแล้วก็
เลื่อนเฮาบ่แล้วเด้
<laughs>
12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24
ทางนั้นกำลังนำไม้เนาะ นั่นพอดีครบ
4โต
ถูกว่าสะดวกไงก็ได้
แม่ค้าไปหาไม้มาตื่มเด้อบัดนี้เด้อ
ลูกจะเมื่อสามตัวเลย
<laughs> สาลายใหญ่สิแบกเมื่อบ่สาลายใหญ่นี่เนาะ
อะไร
ใส่ก้น
โอ้ยก็
ใหญ่
รถไถ
ใส่รถไถเลยใส่รถไถประบนแล้วแหละ
ใส่รถไถยายบง
ให้บ่าวจำม่ำบ่ขับรถไถเมื่อลองเบิ่ง
ได้คือกัน
โอ้พอดีแล้ว
ได้บ่
ได้
เคยขับรถไถอยู่บ่บ่าวจำม่ำ
เคย ก็ครับก็พอได้ส่วนหลายครับแต่คูโบต้ารถฟอร์ดรถหยังก็ได้
โอ้โดย
รถตู้รถไถนานตัวนี้ก็กับไปกับแบบ
ไม่ยังบ่จำม่ำอ่ะนะ
<laughs> ก็ อันนี้บ่
แม่น
ไม่แค่
ไม่แค้นบ่แม่นไม่จิก
ไม่บ่ไม่จิกอ่ะนะ ไม่เนื้อดีได้อ่ะ
ไม่แก่นะไม่จิกนี่
ไม่แก่ไม่
ซื้อมันทำไม้หยังนะจักเม็ด
ไม่จิกต้นจิก
เราเอิ้น 48 4 เมตร
โอ้48 4 เมตร
48 4 เมตรเดิน 4
ไม่จิกนี่มันสิท้นแ
โอ
คนก็หมู่แล้ว
ข็งแกน ปวกก็บ่กินหรอก
อยากซ้ำก็ไม่บกเลย
โอ้ โดย
ไม่บกนี่แห้งแก่แล้วไม่บก
เว้นบอกปะนางไปเรื่อยไม่บกบอก
ไม่บกเนี่ยป้ายอมหับเลยเผา
บ่
ปะนาง
ถ่านนี่ครับ
ไปเรื่อยเอาไม่
กล้าขนาด
ตู้นี่ก็ขายบ้านไม่บก
มันบ่ได้
ไม่บกนะ
นะ
เจ้ากับบริซื้อเป็นต้นเนาะ
โอ้ยลูกเอาแห้งมันจะไปขุดไปโค่นมันต้นมันนะ แห้งทีอย่างนี้ก็ยังบ่อยากไว้เลย ไปหาตัดต้นไม้เนี่ยก็บ่ เศร้าแล้วบ่อันค่ะอันนั้นนะอีหลานะ ว่าเผาถ่านเศร้าแล้วบ่ลูก
ยังมันยังเผ็ดอยู่ เอาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ถ่านก็เป็นราคาได้เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ว่าถ่านก็เป็นราคาว่ะ
ถ่านบ่เป็นราคา ถ่านบ่แล่นช่วงนี้
กับผมป้าเมียนอะไรยังบ่ได้จูดดอก
ถ่านบ่แล่นสิเปลี่ยนเป็นขายไม้แทนกันบัดนี้
โอ้ยมาขายซอยแน่
ตัดไม้ตุ๊กตาขายแล้วบัดนี้
ขายแน่
ไปหาตัดไม้ตุ๊กตา
คือได้ยินว่าไม้ขึ้นบ่แม่ช่วงนี้
เออ
น้ำมันก็ขึ้นนี่ยังก็ขึ้น
น้ำมันขึ้นช้างขึ้นไม้ก็ขึ้นแน่ลูกเอ้ย
บัดไม้ขึ้นบัดถ่านเฮาคือบ่ขึ้นเนาะแม่เนาะบ่มีผู้เข้าซื้ออีกได้บัดนี้
เขาขายเปาหนึ่ง20,000เปาอันนั้น
เปาเขียวบ่แม่
เปาเขียวนะเปา20,000 กีบ
เปาเขียวเปาหนึ่ง20,000
แม่เราซื้อดิ
อืม
อันบัดอยู่ทางภาคน้ำมันภาคนะเปาซีมังนะแม่สอบหนึ่ง40ผู้ใด เขาเจ้าขาย
ผักทางใหญ่
มีแต่แถวซุมเฮาขาย 35
ปั๊มน้ำมันชมใจหาทางออก
เออเขาก็ซื้อ35เลยลูกบ่อยเขาขาย40เสียเขาขายไปเนาะ
แม่น
เขาก็ได้ 5,000
50 บางบ่
บ่ผู้ก็เจ้าเผาขายหั้นนะแม่
บ่
แม่น พู้นเนาะทางหมาเพิ่นก็งามงาม
แม่กำลังไหลเงินเนาะแล้วก็สิเขียนบินอีกบินหนึ่งสามโตเนาะ
เออ
คือว่าเจ้าผ่านไปแต่อยู่ยังไงเนาะ
เขาก็ได้ลูกชายคนเดียวเลย
ได้
ท้องได้เท่าได้สี่คนหลายลูกเขา
อืม
ไทยสองคือลาว
เจ้าไปกันพ่อแล้วโต
มีแต่เฮาแล้วผู้เดียว
โอ้ย ห่างเด้ เป็นว่าสู้แลนเนาะ แล้วแล้วมานี่นะ
รถโตเป็นเท่าไรอันเนี้ยตัวนี้ เอาบินตัวนี้เนาะ
หกละ
เอาอาบินมาเบิ่งดูบ่าจะมา
อันนี้สิ
จะสิเอาตัวนี้ให้แม่เอาเมียจะเอาตัวมันแล้วนี่นะ
เออเอาต้น
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ป้าไว้บัดเอาไม้
เออ
คือ
ไปมันจังบ่ปิวหนี
ตัวนี้ก็ รวมทั้งหมดไม่เนาะ6,120,000เนาะ
6,120,000
เออก็สิได้จ่ายเงินกันก่อน
เออ ตอกเงินไว้ไม่ยังบ่ทันเอาเมื่อ
โดยอีกจัก
โดยยามันหมด
แล้ว
ประมาณ
มาส่ง
เออ บางรายการมันก็สิเบิดปะ
แม่น
แม่
ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเฮาสิได้อันให้เพิ่นไปส่งเนาะก็ถ้ารุ่นถ้าส้มนำกันเลยเนาะ
ตอนนี้ก็
จักสิจักผู้ใดสิโชคดีเนาะ
เพราะว่าเฮามาจ่ายเงินไว้ก่อนเนาะยันไม้เพิ่นหมดแต่ว่าเฮามาจ่ายนี่ก็
เพราะว่า คนมาเบิ่งกันหลายเนาะแต่ละมื้อ
เป็นคนสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะที่ได้ไม้โดยตอนนี้ก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นแล้วเนาะ
เท่าใด
6,120,000
6 ล้านแล้วป่ะคะ6,120,000ก็เหลือ2,000
ให้เงินก็บ่ได้ บ่เอา
บ่แม่นนับเงินมือหนึ่ง20-30 ล้านผู้บ่จัก
จักว่าฮอดว่าจักเนาะ
ก็อิงตามลูกเอ้ย
ฮ้อนนะ ไม่น้อยไม่หลายเนาะ
มันก็เป็นช่วงไหนขายเครื่องอันนี้นะ
ช่วงนี้ก็สิได้หลายอยู่
ช่วงขายดีก็ขายดี
พอได้
คันยามฝนบ่ปานใด
เนาะแม่เนาะ คือกับถ่านเฮานี่แหละเนาะแม่เนาะ ยามลูกค้าบ่ซื้อก็ขายบ่ดี
เอออันนี้เพิ่นได้ จับมือหลายล้าน
โอ้มื้อเดือนช่วงนี้คือสิแม่น
อันนี้ ยังบ่ฮอด
ว่านนี่ก็ได้แต่ได้เงิน8-9 ล้านว่านนี่ก็ได้
บ่
เออ
ยังมื้อนี้อีกมื้อนี้ก็6 ล้านปลายแล้วบ่จักหน่อยมื้อแลงอีก
ยังมื้อนี่ เออได้เอออันนี้มันค่ะ
โดยเนาะบัดนี้เฮาก็ จ่ายเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิพากันไปเบิ่งพากระแตเนาะบัดนี้เนาะโดย
ทอดซะก่อนมันจังบ่สับสน
1,100,000
เออ20,000
6,120,000 นะ
3,000 นี่ทอนเงินเด้อลูกเด้อนี่ 30,000นี่
อันนี้ก็ให้แม่เพิ่นทอนเงินให้ก่อนเนาะ โอ้ โดย
โดย
เอาล่ะแม่ถือไว้
สบายดีปะนาง
สบายดี
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
บ่ทันได้กินหากะเขามาพักผ่อนห่ม
คุดคุ้มได้จะคุมแล้วมื้อนี้
บ่ได้ขุดได้มั่งหัว
มังหัวบ่
อืม
โอ้
กะขุดบ่ได้มันนี่กะ สูบน้ำแป้น บ่มเอาก็ถอนขึ้น
สูบน้ำไปบ่มไว้ โอ้
แล้วก็ถอดขึ้นถอดขึ้น เมื่อยเทั้งสูบน้ำแน่แล้วก็เทั้งแดดนี่ก็เคยเลยเข้าห่ม
แม่นมันเที่ยงเลยเนาะตอนนี้
นี่
มื้อนี้กลายมาอากาศเย็นอยู่เนาะปะนางเนาะ หรือว่าเย็นแต่อยู่พี่บ่อยู่เตาถ่านเฮาร้อนบ่
เย็น เย็นเข้าห่ม เย็นเข้าห่ม
โอ้คันออกแดดนี่แม่นร้อนแม่นบ่
แม่นแม่นแก้เสื้อผ้าทิ่มมันฮ้อน
โดย
มาแต่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้มาแต่เบิ่งผ้ากระจาดไปเมื่อกี้นี่
ได้บ่
บ่ได้
บ่มีติ
มีอยู่ผ้ากระจาดนะจ๊ะแต่ว่ามันบ่ถูกใจ <laughs> ก็เลยยังบ่ได้ซื้อ
มัน ก็ลายเดียวค่ะบ่แม่นบ่
ลายเดียวอยู่ <laughs> แต่ว่าอยากได้อันงามๆหั่นนะ
โอ้ แดดอีหลีเด้มื้อนี้แฮ่งจิริตนี่
แม่น หากใครอยู่มีลมอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้
พอเขาประบุญก็อยู่ในกระต่อมนะมันฮ้อนมันต่ำ
พักผ่อน กำลังมุงหลังคานั่น หลังคาบนสูบน้ำหั่นนะ
แล้วแหละอะไรเด้
จักหน่อยก็แอมพาบ่
ยังว่าอัน คำๆจะหน่อยก็สิได้ก้อยปุ้นกะสิขุดเสาแถวนี้แล้วก็ก้อยปุ้นมาอันนั้นไว้
แม่นบ่ โอ้ให้บ่หลอดช่วยบ่
แถวสองแถวนี่แล้วล่ะจักเราสิว่างเวียกหรือบ่ล่ะยัน
หากะ
เราท่านบ่แล้วของประบุญ
หากะขุดได้สองด้านเนาะของเจ้าเนาะ
นี่
ยังอีกสองด้าน
อีกสองด้าน ม่างไปนำโมบน้ำไปนำ
<laughs> ผู้เดียว ลูกก็อยู่เตาถ่านเนาะเผาถ่าน
อยู่ตาทานแล้วบ่มีผู้ใดอยู่
มาหมดเลย อานนท์ก็มา
ป้าลุงก็มาเมื่อไร
<laughs> เงียบเนาะอยู่พี่เนาะกลางเวน สาวเกษาข้าวซาตุกก็เงียบมื้อนี้
เขาไปเฮ็ดงาน เขาอยู่เฮือนเขาบ่
ยันแม่นเนี่ย
อยู่เฮือนไผเฮือนมันแล้วเนาะ
แนมไปบัดนั้นคือแบบเพื่อนสะอวดเลยเนาะหลังตัวนั้นนะคือแบบว่าช่องหลังเลยเนาะ หลังตัวนั้นมันอะนะเป็นทรงกรุ๊ปอะนะ
แบบนั้นเลยทรงกุ๊บ
แม่น งามได้แบบนั้นก็
ฮะ
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยง
ว่าสิตำมะฮงหั่นแหละให้มันสิหิวๆซะก่อนจึงชวนกันกินข้าว
โอ้ตอนนี้ยังบ่หิว
นี่กำลังเมื่อยอยู่ก็เลยว่าบ่ทันได้อยาก
<laughs> กำลังเมื่อยว่ะ มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี้กินข้าวกับป่นปลา
อืม
แล้วโดนมาสูบน้ำเทื่อหนึ่งเจ็บกล้ามมันนี่แม่กลัวอีเฮามาพันพื้น
ป่นปลามาแต่ไสป่นปลานะ
ปลาอันซื้อแต่โดนละค้างไว้เขาเลยมื้อเช้านี้
โอ้แม่นจ่อยหมดแล้วบ่จักเนาะ
ก็จอยนี่หั่นละ โปโตแล้ว
<laughs> กินอิ่มอยู่บ่จ่อยเลย
ก็พากันปั้นอันนั้นแหละทั้งป่าทั้งหยังก็จึงได้มา
โดย มื้อนี้ก็บ่หลอดขับรถไถคือเก่าบ่
แม่น บ่ครับไผสิครับเป็น
ปะนางคือบ่เฮียนขับรถไถ
โอ้บ่ได้ดอกขนาดผู้ชายก็ยังเบิ่งกล้ามกับเจ้านี่ รถบ่มีเบรกพอดีแหละ ผู้นั่งทางหลังสิบ่ตะเลิดเติดๆไปติ
ก่อนสิเฮียนขับรถไถต้องเฮียนติดก่อนบ่
เออ แม่น
เออโดย
รถบ่มีเบรกซ้ำ
ข่อยก็ขับได้อยู่พอขับได้แต่ว่าติดบ่ได้ปัญหาอันเดียวอันนี้แหละ
มันก็สิแห้งอยู่เด้
แต่ว่าขับก็ยังบ่ถนัดปานใดเนาะ
มันบ่ได้เบาเด้
แม่นนักเขามันน่ะ
เบอร์
เขาแต่กี้พุ่นเนาะ
เบิ่งเล็กๆมันคือข้อยว่าเล็กมันตัน
เขาอันนี้แม่นเฮายังบ่ได้เกิดซ้ำก็บ่จัก <laughs> ตั้งแต่สมัยเอาควายแลกพู้นได้ยินว่า
สิแม่นประมาณนั้น
อยู่ไทยเพิ่นเอารถไถอันนี้บ่ไถนา
รถอีสมเด้
คูโบตะ
แม่บ่ตาอีสม
โอ้ อ่ะมันบ่ล่มบ่สัญญาณผลแบบนี้นะ
บ่เด้
มันมีตีนเหล็กอีกต่างหากบ่หรือว่าแนวใด
ยามน่ะเขาเจ้าขุกเอาผู้ไทยเขาก็ไถ
โอ้โดย
บ่เห็นลมเด้ล่ะ
แม่นบ่ มีแต่บ้านเฮาเลยเนาะเอารถไถ
แม่นมีแต่รถเดินตาม
รถไถแล้วก็อันแต่กี้เพิ่นเอิ้นอีหยังนะตัวไถนานะ ตัวเอาควายแก่นั่นนะ
อืม อืม อัน คันนั้นนี่หันเขาใส่พานน่ะไปไวอยู่
พานคือแบบใด
อันพานก็คือสาม มันเป็นอันกลมๆนี่เขาเอิ้นพานคันนี้เป็นคือหัวหมูหันก็คือเฮาเอา แบบเอาอันควายไถอันนั้น
โอ
มันหักเป็นแนวเล็กนักอยู่เด้
้ โดย
พักผ่อนสักกันเด้อ
พักผ่อนตอนเที่ยง
เงียบอยู่เด้
บ่าย 2บ่าย 3จังลงงานบ่
อืม
<laughs> แดดอ่อนก่อนเนาะ
ผู้สาวนี่สารเสาอันละอ้วนมาตีอันนั้นออกให้
มั่งหัวเนาะ
อืมมา
ตีหาวมันเนาะ
ตีห้ามันมาป้าก็มา
โดย
เอาเสาออก
ใครอยู่ยังมีตูบน้อยอันนี้เนาะ
นี่
พอได้สดน้ำเพิ่น เดี๋ยวมื้อหน้าปะนางก็สิมาตั้งตูบอยู่นี่แล้วมื้อหน้ากะ มาเผาก็น้ำไม้และปะนางกะ
จังว่าได้เทน้ำใส่แล้ว
แนมเบิ่งกระเป็นเนาะปะนางบัดนี้เพิ่นดุดปลาออกทางหลังเลยเนาะ
เป็น
โดย
กว้างขวางเด้
บัดนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะสิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะบัดนี้ค่ะ เริ่มหิวเลยได้สะดวกนี่โดย กะ
มีแต่ไปตะลอนตะลอนอยู่
โดยขอบบุญขอบคุณเนาะ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจะจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ FC สุขุสุคนซื้อได้ขายมาเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ โดย วันนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี